ฮานอยเม็ดเดียวแตก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนเพจทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับทางช่องของ MonneyNews สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของหวยฮานอย เป็นแนวทางจากแม่น้ำหนึ่ง สำหรับแนวทางฮานอยแม่น้ำหนึ่งประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 ฮานอยมัดรวม ตัววิ่งวิ่งที่ 8 กับ 3 นะคะ ตัวฟันฟันที่ 8 ตัวเน้นเน้นที่ 83 กับ 85 ตัวเจาะคือ 35 23 82 25 เม็ดเดียว 60 นะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากแม่น้ำหนึ่งค่ะ และนี่ก็เป็นแนวทางที่ทางช่องนำมาฝากกันนะคะ เจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ